สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แม่ชีต่าย
ค่ะ
อายุเท่าใดจ้ะ
หกสิบเอ็ดจ้ะ
หกก่อนมาบวชชีนี่ประกอบอาชีพอิหยังจ้ะ
เป็นรับราชการครู
อ๋อเป็นคุณครู
ค่ะ ค่ะ
ตอนหกสิบปีเนาะ
เกษียณหกหกสิบสี่นี่ค่ะเกษียณปีที่แล้วเป้าหมายชีวิตก็คือสำหรับทางเส้นสีขาวเนี่ย
อ่า โอ้
แม่มีเป้าของแม่มาตั้งแต่ ปีสามปีสี่สาม
จ้ะ
เพียงแต่ว่าหนึ่งภาระ
จ้ะงาน
งานแล้วก็ลูกน้อยก็รอคอยมานับจากสามสี่มาถึงหกห้านี่ก็สิประมาณ
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ด
อืม
ปีที่รอคอย
จ้ะ จ้ะ
ก่อนแม่เกษียณที่สามปีแม่แม่ว่างแม่ไป search หาหมด
อืม
สำนักขี้อยู่หมองใดอันใดเป็นจังใดลงลึกเข้าไปเหมือนมองปฏิบัติธรรมมองอันใดอยู่ไสเหนือใต้ออกตกแม่ search เข้าไปเบิ่งแล้วแม่ก็จดไว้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 จดหมายเลขโทร
จ้ะ
ไว้แล้วแม่ก็โทรโทรก่อนเข้ามาก่อนเข้ามานี่ก็เลยว่า แม่ก็มาถามตัวเองอีกว่าเอาจังใดยายมองใดก็ว่าแม่นเฮ็ดจังใดเนาะจังค่อยสิพ้อหมอนึกถึงว่าครูบาอาจารย์เอ้ยซอยโยมเนี่ยเถาะ ซอยหาหมองให้โยมเนี่ยเถาะ โยมเหมือนหมองเบิ่งแล้ว คันแม่นไปได้ฟังลาวก็สิเอาฟังไทยก็สิเอา น้องเปียวเอ้ยตื่นมายามมื้อเช้า แม่ก็บ่แม่นคนเทคโนโลยีเพจแม่แม่ครู่เจิน
จ้ะ
เด้งขึ้นมาแม่ก็ตามบัดนี้เพิ่นแม่นไผเพิ่นอยู่ไสตามบัดนี้ มาเจอหลวงตาอีกมาเจอวัดซื้อวัดเนาะเพิ่นอยู่วัดนี่ไปเบิ่งฟัง YouTube ฟังหยังเพิ่นเพิ่นเว้าตำอิดเลย
จ้ะ
แล้วครูบาอาจารย์เจิ้นนี่คือกันแบบแบบ มันสัมผัสได้ก็บ่ฮู้ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่มาให้มาพ้อหมองมาพ้อ
จาง เนาะจ้ะเนาะ
หลวงปู่หลวงตาที่ตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่าอยากเจอหลวงปู่หลวงตาที่เพิ่นมีเมตตาธรรมอยากเจอกัลยาณมิตรที่เพิ่น ใฝ่ธรรมแม่ก็
อืม
ว่าเป็นบุญของแม่แล้ว
แม่นอยู่จ้ะ
น้องศาลานั้น น้ำตานี่บ่เหียดตอนเพิ่นโกนหัวเพราะว่าตื้นตันพี่ชายพี่สะใภ้
ตื้นตันเนาะ
ตื้นตันนำตัวแม่เองกะ คือขอตาย ขอตายตรงนี้ละ ความดีกะปกป้องสู่ผู้สู่คนที่เพิ่นใฝ่ธรรมเด้อแม่เด้อน้องแปวกะ
สาธุ
จะเริ่มรุ่งเรื่องไปทั้งหน้าเด้อลูกเอ้ย
ความพยายามบ่เคยหักหลังไผ ผลแห่งความตั้งใจก็ยังมีบ่เคยดูถูกเจ้าของว่าเฮาคือส่ำนี้ขอเป็นดอกหญ้าผู้กล้าฝัน